สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ช่างปิ๊กนะครับ มาสอนเทคนิคในการเปลี่ยน ซีลแทงนะครับ หรือว่ายางกันกระแทก ยางกันกระแทกแล้วก็เขาเรียกว่า นะครับ ตัวนี้ครับ ซีลอ่างนะครับ รูปแบบของตัวแท้งนี้ ไม่ว่าเป็นของญี่ปุ่นหรือของจีนตัวใหม่ๆมาก็ทำเป็นลักษณะเดียวกันหมดเลยนะครับ ลักษณะเดียวกันหมดนะครับ การเว้ากัน ระบบตรงนี้นะครับ จะเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเหมือนกันแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะ ทำให้เหมือนกันนะครับ ตัวของเพลาทางเรานี้จะเปลี่ยนเป็นลักษณะ3ชิ้นนะครับ มีทั้งหมด3ชิ้น ชิ้นแรกนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ชิ้น2อยู่ฝั่งนี้นะครับ ชิ้น3อยู่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ จะเข้า เป๊ะเลย ถ้าเกินเราก็ตัดทิ้งนะครับ เกินนะครับ อย่างนี้อย่างเงี้ย ถ้าเราวัดพอดีแล้วแต่เกินเห็นไหมครับเราก็ตัดตรงนี้ทิ้งนะครับ ตัดทิ้งได้เลย นะครับ ตัดทิ้งแล้วก็เราวัดสเปคเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวนี้นะครับช่วย ในเรื่อง จักรสะเทือนนะครับ เพราะว่าตัวหัวจักรก็จะมาทับลงที่ตรงนี้นะครับ จักรสะเทือนแล้วก็กันฝุ่นฝงหรือว่า เศษเหล็กเศษเข็มตกมาที่อ่างน้ำมันนะครับ แล้วก็ ตัวนี้การกระเทือนของหัวจักรเพราะว่าเขาจะทับตรงนี้พอดีนะครับในรูปแบบของเขา ถ้าเป็นยี่ห้ออื่น หรือว่ายี่ห้อที่แปลกๆไปนะครับเขาจะไม่มี body เขาจะไม่เหมือนกัน นะครับ body ตัวนี้ เราก็ต้องใช้ระบบเป็นแบบสายนะครับเป็นสายนะครับเป็นเส้น เช่นนี้นะครับ เป็นเส้นแบบนี้นะครับ เส้นแบบนี้นะครับเขาจะเป็นกาวนะครับ วิธีการใช้เส้นนี้ก็ไม่แตกต่างนะครับ แต่ว่า เพราะว่าไม่แตกต่างก็คือนะครับ เราก็คือทากาวนะครับ ทากาวให้ทั่วนะครับเพราะตัวนี้แต่ตัวนี้เป็นกาวอยู่แล้ว แต่ผมว่าไม่น่า จะติดนะครับ เพราะว่ากาวมันค่อนข้างจะน้อย นะครับ ส่วนใหญ่ซื้อมาก็กาวไม่ค่อยติดอยู่แล้ว เราต้องทาใหม่นะครับ ส่วนตัวกาวเราก็ใช้ตัวกาวนี่นะครับ กาวเหลืองหรือว่ากาวทารองเท้า ขายตามร้านอุปกรณ์ก่อสร้างต่างๆนะครับ กระป๋องนึงก็ตก40 บาท 30 บาทนะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับกระป๋องนี้ก็ประมาณ 35-40 นะครับ ก็คือเรากาวทานะครับ กาวทาทิ้งไว้แห้งแล้วค่อยแปะลงไปนะครับ แต่ละยี่ห้อมันจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นลักษณะ body นี้แล้วนะครับ แบบนี้แล้วจากจีนจากตุรกีต่างๆนะครับ ก็เป็น body นี้แล้ว ถ้า body แตกต่างจากนี้ก็ใช้แบบนี้แทนนะครับ วิธีใส่นะครับ เดี๋ยวเราให้ทำให้ชมนะครับ นั่นนี่ครับแอดมิน ตัวนี้นะครับเราก็ เลาะออกได้นะครับ เลาะออกได้เลยนะครับ เนี่ยนะครับเลาะออกได้เลยนะครับ พอเราเลาะออกนะครับ เลาะครับเห็นไหมครับ พอเราเลาะออกนะครับ เห็นไหมครับตัวนี้เขาจะ มันแบนแล้วเห็นไหมครับมันไม่เหมือน ปกติเห็นไหมครับมันจะหนากว่าเดิมนะครับตัวนี้มันหดตัวหรือว่าสูญสลายสูญเสียไปแล้วนะครับตัวนี้ เสื่อมนะครับ เสื่อมไปแล้ว นะครับมันจะบาง เพราะว่าหัวจักรครับก็จะทับมาตรงนี้นะครับ นะครับโอเค เมื่อเราแกะออกทั้งหมดแล้วนะครับ แกะออกทั้งหมดแล้วนะครับก็ นะครับ เราก็เช็ดทำความสะอาดนะครับ เช็ดทำความสะอาด ตรงที่เราแกะนะครับให้เรียบร้อย เช็ดทำความสะอาดนะครับแกะไม่ยากครับตัวนี้แกะไม่ยากนะครับแกะไม่ยาก เราก็เอาไขควงนะครับเซาะนะครับ ก็จะหลุดออกนะครับไขควงหรือว่าของมีคมแหลมๆนะครับเล็กเท่ากับตัวที่เขา ทำตัวนี้ออกมานะครับเพราะว่า แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับพอเซาะเสร็จแล้วครับ เราก็เอาตัวแท้งหรือว่า ตัว อ่าง น้ำมันนี้ไปล้างนะครับถอดได้ครับคือส่วนใหญ่เขาจะตอกตะปูไว้ตามจุดเราก็ใช้ไขควงหรือว่าใช้คีมงัดออก ถอดออกนะครับ จะได้สะอาดนะครับไปล้างได้นะครับ แล้วก็ใส่ เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วเราก็ตอกตะปูเข้าที่เดิมหรือไม่ตอกก็ได้นะครับเพราะเราไม่เคลื่อนย้ายนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็เอากาวเหลืองที่เราซื้อมานี้นะครับ กาวเหลืองหรือกาวยางครับทานะครับ ทานะครับ ทาตามร่องที่เราจะต้องติดนะครับติด ชิ้นงานหรือว่าชิ้น ตัวนี้นะครับ ทานะครับ ไม่ต้องหนานะครับขอให้ติดนะครับ ไม่ต้องทาแบบ เยิ้มมากนะครับ ขอให้มันติดนะครับจะให้ดีต้องถอดแท้งไปล้างนะครับถ้าไม่ ถอดแท้งมันจะล้างค่อนข้างจะเป็นน้ำมันนะครับค่อนข้างจะติดยากนะครับถ้าไม่สะอาดจริง นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราทานะครับ ทาให้รอบนะครับ ทาให้รอบ กาวเหลืองตัวนี้นะครับเราต้อง ปล่อยแห้งนะครับ เราไม่ใช่ว่าติดแล้วแล้วก็จะทับเลยนะครับมันก็จะไม่ติดนะครับ กาวเหลืองตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดเราทาแล้วทับเลยเนี่ยมันจะ ไม่ติดให้นะครับ เราต้องคอยให้แห้งก่อนนะครับแล้วค่อยทับ นะครับ ผลดีของตัวนี้นะครับที่เราเปลี่ยนในหนึ่งหัวจักรจะไม่ดังสะเทือนนะครับเพราะส่วนใหญ่หัวจักรจะต้องทับที่ตัว ยางตัวนี้นะครับแล้วก็ทาตัวชิ้นงานที่เราจะแปะนะครับ อย่าเพิ่งทาก็ได้เดี๋ยวนะครับสักครู่ครับวัดก่อนนะครับเพื่อความมั่นใจว่า จะต้องไม่มีเกินวัดกันก่อนนะครับ วัดกันก่อนนะครับ วัดก่อนนะครับเราก็ใส่ตามรูปแบบของเขามีอยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ วัดก่อนนะครับว่าเราจะติดอย่างนี้นะ เห็นไหมครับ ตัวนี้ครับพอดีเห็นไหมครับถ้าขาดเหลือนิดหน่อยคงไม่เป็นไรครับขาดเหลือนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับ ตัวนี้เราก็ชิดตรงนี้ไปถ้ามันเหลือถ้ามันช่องเว้นช่องนิดหน่อยไม่เป็นไรครับแต่ตัวนี้มันเกินครับเห็นไหมครับมันทับกันนะครับมันเกยกันเห็นไหมครับ มันเกยกันนะครับ ถ้ามันเกยกันนะครับเราก็ตัดตรงนี้ทิ้งได้เลยนะครับ ตัดทิ้งได้เลย ตัดให้มันพอดีนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาชิ้นงานที่เราจะแปะนี่นะครับ มาครับทากาวครับทากาว ชิ้นงานที่ได้แปะทากาว เราใช้กระดาษนะครับ ทาเปล่ามันจะได้ไม่เลอะมือนะครับ หารูปไปเลยนะครับมันจะเสมอนะครับ ทาให้ทั่ว หาแล้วเสร็จแล้วก็เราปล่อยให้แห้งนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นเส้นนะครับเราก็ใช้ทาเหมือนกันนะครับแต่ว่า ทาแล้วเราก็ตัดแล้วเราค่อยมาตัดนะครับที่เราจะแปะตามรูปแบบ อ่างน้ำมันของเรานะครับเพราะว่าแต่ละอ่างมันจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นเส้น นะครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก1 ถึง 2 นาทีนะครับจะให้ดี2 นาทีกำลังสีกำลังดีนะครับ2 นาทีถึง3 นาทีกำลังสวย นะครับ เสร็จแล้วเราปล่อยแห้งนะครับ ปล่อยแห้งนะครับถ้าจะแห้งเราก็ตากพัดลมนะครับ เมื่ออ่างเราพับจับนะครับเราก็พับ ครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จับดูครับนะครับถ้ากาวแห้งนะครับ เขาจะไม่ติดมือนะครับ เจ็บนิ้วนะครับที่เราทาไปมันจะแห้งนะครับ แห้งนะครับเห็นไหมครับมีรอยกาวแต่ว่าไม่เห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ เอาชิ้นส่วนที่เราจะ ติดนี้ครับเอาฝั่งกาวนะครับแปะลงถ้านี่แห้งแล้วนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แห้งแล้วก็แปะลงเลยครับแปะตามรูปแบบ ที่เรา วางไว้นะครับเห็นไหมครับ เสร็จหนึ่งชิ้นส่วนนะครับเห็นไหมครับ ต้องใจเย็นครับเดี๋ยว พวกนี้ถ้าเกิดแตะแล้วนะครับมันจะแกะยากนะครับถ้ามันชนแล้ว ใจเย็นนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ เพราะแห้งกับแห้งมันชนกันมันจะออกยากนะครับเห็นไหมครับจะออกยากนะครับ เห็นไหมครับมันจะดัง เสร็จแล้วก็ด้านหลัง นะครับ เราก็จับชนนี้ก่อนนะครับ ชนนี้ก่อนนะครับใกล้สุด นะครับแล้วก็แตะลงไปได้เลยนะครับเท่านี้ครับก็สมบูรณ์แบบและสำเร็จนะครับได้แล้วนะครับ เวลาเราวางหัวจักรลงนะครับหัวจักรจะมาหนุนอยู่ที่ตรงนี้นะครับ พอหนุนอยู่ที่ตรงนี้นะครับเขาก็จะช่วยเรื่องสะเทือนเรื่อง อะไรได้นะครับผมแล้วก็เรื่องสิ่งสกปรกต่างๆนะครับตกลงไปข้างล่างได้นะครับถ้าเป็นลักษณะเป็นเส้นนะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นนะครับหรือว่าเป็นอย่างอื่นที่ว่าไม่เหมือนกันนะครับที่รูปแบบตัวนี้ไม่มีเราก็ใช้เส้นเอา เราก็ทากาวตรงนี้แล้วแล้วก็มาทากาวตัวนี้พอแห้งนะครับพอแห้งเราค่อยมา แตะ แล้วก็ตัดนะครับ แล้วก็แปะแล้วก็ตัดครับ มันจะได้ ดูสวยงามและพอดีนะครับ โอเคครับ หลังจากเราเสร็จแล้วเราก็ ยกหัวขึ้นได้เลยนะครับจะให้ดีนะครับเอาแท้งออกไปล้างได้ยิ่งดีนะครับเพื่อความสะอาดแล้วก็กาวจะได้ติดง่ายและมากขึ้นนะครับผม ขอบคุณครับในการรับชมนะครับยังไงก็ช่วยกดติดตามนะครับ กด ติดตามนะครับให้ทางเราเพื่อเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์ให้เราด้วยนะครับ เราจะได้ทำวิดีโอใหม่ๆมาให้ท่านได้ชมเคล็ดลับใหม่ๆดีๆให้ท่านได้ชมนะครับถ้ากดติดตามทางเราจะทำคลิปให้ดีๆให้ท่านชมครับผมขอบคุณมากครับในการรับชมสวัสดีครับ